ล่มกึ่งดึงอย่างตัวหันโอ้นะ ดอกก็ใหญ่เห็ดก็ได้ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาง่ายๆเนาะบ่ต้อมเนาะ เลยเห็ดพึ่งนะคะ แน่นะงามขนาดเลยดิ ถ้าสู้หน่อยนึงอย่าออกไปเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบาต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าที่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้าพี่น้องจ้า พาเข้าป่าหกอีกแล้ว เบิ่งจ้า เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งข้าวใหญ่
ดอกใหญ่ มากสมคนห้องเห็ดผึ้งเขาใหญ่เลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเอาไปแกงเลยเด้อจ้าแซ่บแซ่บ แล้วก็พี่น้องท่านบางคนก็เพิ่นบอกว่าเห็ดผึ้ง
พึ่งเห็ดผึ้งติ้ว
ไตไก่ เนาะ
เห็ดผึ้งติ้ว
ห้องบ่คือกัน
เห็ดผึ้งติ้วหรือเห็ดผึ้งส้ม อืม ดอกงามๆเลย
ดอกป้าใหญ่ๆค่ะ
ติดใจ อร่อย
แซ่บ
ไปหาต่อครับ
กลับมานำที่เดิม มานำที่เดิมเนาะบ่ต้อมไปจ้า
จ้ะ ของท่อมเหมือนเดิมจ้ะ
บ่ต้อม
ลืมจ้ะพี่น้องลืม หมดดีใจได้เก็บเห็ด สวัสดีครับอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง เก็บเห็ดกันยาวๆช่วงนี้เนาะสรุป
จ้า
ไป หาต่อ
โอ้คือเป็นมันนี่มันแรงโพดสาวเอ้ยคอยว่า ตะโกนสามดอก เป็นพอแกงอยู่บ่มันนี่ห่างแรงขนาดจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าพอแรงจะออกหลายเนาะสาวเนาะ ไป เอายายเก็บ โอ้ ใหญ่อยู่เด้อนี่ ไป เอาเก็บเลย ดอกน้อยเนาะตอนนี้ นี่อีกดอกจ้ะพี่น้อง โอ้พอจะได้แกงค่ะบ่คือจะบ่พอแจกพี่แจกน้องดอกมันนี่เบิ่งแหละ เอาเก็บยาย ได้ขึ้นมาอืมตัด ค่ะโอ้มันนี่คืออยากแห้งแห้งแห้งพ่นเนาะ โอ้นี่ยอดผักหวานก็มีแต่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเอาเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อน เก็บยาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เก็บเห็ดก่อน เจ้าพี่น้องยอดผักหวาน เดี๋ยวเด้อป้าต้อม เก็บไปอันก่อนแกงใส่เห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ
หนูกัดแก้มตัวว่าไงเห็นไหม
ยุงกัดแก้มค่ะภาษา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะพี่น้องสามยอดงามๆเดี๋ยวเก็บผักหวานก่อนสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวงามป่ะสาวนี่ยอดงามจ้ะพี่น้องโอ้ได้ผักหวานมาเนี่ยเก็บมาซะ แม่นะงามขนาดเลยเด็เอามานี่ดอกนี่ก็ดอกนี่เดี๋ยวน้องสาวเอาตัวใดก่อน
ตัวไหน
เอานี่ก่อน
นี่บ่
เออเอาก่อนเอานี่ก่อนสองดอกเลยติดกันเลยนี่โอ้ยโกหนามิลีเอาตัดใจเอาพี่ไปนี่เอาพี่ไปนี่นี่เอาสิเมื่อกี้ดอกงามขนาดมีอีกบ่เอาตาเบิ่งกล้องหน่อยเด้อเบิ่งแต่เฮ็ด <laughs> เอาไป
ผู้บ่แม่นบ่ดอกนะ
มีบ่ เบิ่งจ้าพี่น้องดอกบักใหญ่เลยอ๋อเดี๋ยวนางสาวนอนครึ่งดึงอีกดอกนึงอ่ะเอาเก็บก่อนพุ่นพุ่นทางพุ่นสามอีกสามสี่ดอกเอาได้ก่อนล่มครึ่งดึงอีกตัวหันโอ้นะดอกบักใหญ่เห็ดก็ได้เห็ดผึ้งข้าวใหญ่เด้อจ้าพี่น้องเอาง่ายๆเนาะบะต้อมเนาะ
อ้าว อืม
จ้า
เลยเห็ดผึ้งไอ้ยังนะ
เห็ดผึ้งส้มหรือเห็ดผึ้งขะเม็ก
อ่ะไปแล้วให้ผึ้งขมิกไปแล้ว
อืม
<laughs> เห็ดผึ้งไตไก่
เห็ดผึ้งขะเม็กอีกคนลุงบอกอ่ะ
อืม
เอา
เห็ดผึ้งติ้วบ่
เออเห็ดผึ้งติ้ว
อืมเอาเอาใส่ใส่นะสาว
อืม
ติ้วกับขเม็กคล้ายๆกันแหละวะ
เบิ่งจ้ะ ไปไปแสดงว่าหลายดอกอยู่เอาจ้ะอือเอาเลยอืมดอกนี้คือไห่คือน้อยแท้เนาะดอกนี้เนาะใส่อีกดอก
ได้และบ่ มาพี่ ให้ดู
โอ้ดอกใหญ่เอามาซะงามจ้ะโอ้
โอ้หลุดมือนะเอ็นไปจ้ะ
อะ
มดแดง
มดแดงเต็มโตบ่โอ้นี่หมูว่าไงได้อจ้ะพี่น้องคนนะบนน้ำสาวอยู่พอ
พี่
แล้วก็พอพูดอีกเราสาวเนาะพอ
อืม
จ้ะพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่เบิ่งใบตอง
พูนอีก
มีสองดอกนะ
พูนเห็นบ่
นี่เด้อจ้ะพี่น้องคนน่ะดอกบักใหญ่คน
อืม
เก็บซะงามงามโอ้ยโซนตะก้อง
เอาเลยเอาเลย
ไปพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหมดกัดกูเลยลุงลุง
งามงามเก็บแล้วค่ะ
อืม
อืม
ดอกนี่
เอาตัวพี่เอาอืมเก็บมา
อืมว่ะ
เอายายเอามา
โอ้ยหักเลยนะเอา
อืม
อ๋ออันนี้เน่าหมดเลย
เอาเอาได้อยู่ป่ะจ๊ะ
ได้อยู่
ได้เลย
ดอกไม่ใหญ่ตัวนี้ก็ได้
ได้เลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะดิ
สวยด้วย
แกงแซ่บ
โอ้ได้อยู่ กินความแซ่บนะจ๊ะเนาะไป
เออเออก็เดินกลับมา
ป่าบางดอกนี่นะเอา เก็บจ้ะ อืม อ้าวนั่นแหละงามๆไป
นั่นแหละสวย
เก็บ ถึกแดดเด้
โอ้ยใบเตยดินี่พี่น้องเอ้
อืม
ย อือฮึ
โอ้จ้ะคนวะ จนแห้งแดงบ่แรงมันก็ อีกดอกนึงเดี๋ยวเด้อน้องสาว นี่อีกดอกนึงจะพี่น้อง เบิ่งสีเดียวกันกับใบตองไผสิไปเห็น ฮะยายเก็บ อ่า ดี อ่าเอาตัวนี้บรรยาย เขี่ยจับเจอนะเท้าว้าขางามขนาดตัวนี้ อ๋อ คุณอ่ะบนขา งามๆเอายาย ไป
ลวกจิ้มน้ำพริกเหรอ ฮัลโหล
หืม
ลวกจิ้มน้ำพริกเหรอ
บ่รู้แล้วข้อยก็บ่ฮู้แล้วเห็นแต่ทางภาคอีสานเพิ่นเก็บกัน อืม
โอ้โห
พาไปลวก
เจอ เห็ดเจอผักหวานสุดยอดพี่น้อง
แกงใส่กันมันแซ่บแท้เนาะเฒ่าเนาะ
แซ่บแท้นี่ก็ต้นผักหวานนี่
อ๋อเก็บย้ายดอกงามขนาดจะพี่น้องดอกกำลังออกเลยตัวนี้ ถ้าสู้หน่อยนึงอย่าออกไปเลย
อืม
บ่แต่แท้บ่เห็นนะน่ะสาวแม่ ยิบย้าย เนี่ยเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ กำลังพอดีแซ่บเลยรุ่นนี้เนาะสาวตัดอ๋อสวยๆ
อืม
ผลงานเด้อจ้าพี่น้องก็พออยู่พอกินเนาะบ่ต้อมเนาะแต่ก็บ่หมานคือมื้อแรกเนาะมื้อแรกสิได้หลายจะได้จนพูนมีแต่ดอกแยงงาม
จ้าหมานคือเก่า แต่นี่ ไม่แต่อันเนี้ยดอกคือดอกกำลังมุก
แม่นกำลังออกกันยัง
กำลังนั่นเลยไงมันดอก
ว่าง่ายๆคือเร่งเกิน
จ้า
เนาะที่เพิ่นบอกเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เห็นน้องสาวบอกว่าถ้าออกหลายโอ้ยเอากระสอบมาใส่จ้ะพี่น้องจ้า ไปจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิว Channel ด้วยนะครับผิดพลาดกันไรต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้ะ
ได้ผักหวานมาพร้อมพี่น้อง
แม่นเอาไปแกงใส่กันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าหมันเหมือนเดิม
จ้ะไป
ไป